อิติปิโสภะคะวา ผู้ข้าขออัญเชิญองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือเกศเกล้า ขออัญเชิญพระพรหมเจ้าเสด็จมา ณ บ่าเบื้องซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมา ณ บ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญนางพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลาย ขอเชิญคุณพระพายเสด็จมาเป็นลมปราณ ขออัญเชิญคุณพญานาคราชทุกพระองค์เสด็จมาเป็นกำไลสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระกาฬเสด็จมาเป็นดังดวงใจ ผู้ข้าจะขออัญเชิญ เจ้าแห่งสวรรค์พระศิวัตนาตราทั้ง 108 ภาคพระญาณ ให้ได้เสด็จลงมาเป็นผู้รำนำพาพร ขออัญเชิญพระวิษณุกรรมผู้เรืองฤทธิ์ผู้เนรมิตโรงราชพิธีให้ยาววารี 36 ห้อง จั่งได้เป็นเทวาลัยทอง ไว้รองรับต่อองค์เทพไทยเทวานาค ขออัญเชิญท้าวจันตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวทัตตรส วิรุฬหก วิรุฬปาก ท้าวเวสสุวรรณ ให้ได้เสด็จคุ้มครองโรงราชพิธี ขออัญเชิญพระศรีคเนศเจ้าจงเสด็จมาเป็นดังสติปัญญา แล่นได้ลงมาเปิดมณฑลสถานพิธีการให้สว่างกระจ่างแจ้ง ให้ทั่วท้องฟ้าในพื้นพิภพอนันตังขอบเขตจักรวาล ผู้ข้าจะขออัญเชิญพระวิษณุนารายณ์ ผู้ที่ปกปักคุ้มครองทั้งสามโลก พรหมโลก เทวโลก ยมโลก ขอให้ท่านได้คุ้มครองพวงผู้ข้าให้ปราศจากราคี สิ่งใดที่อัปรีย์โปรดให้หลีกหนีไกลเวร ข้าจะขออัญเชิญพระนางธรณีให้เปิดพื้นพิภพแผ่นดิน โลกสิย่างลงหม่องใดของพื้นพระธรณีขอให้แม่น ได้คอยอุ้มคอยสู้ทุกบาทย่าง บัดนี้ลูกขอทำการถวายก่อนถวายฟ้อนบูชาอัญเชิญเทพเทวานาคได้สถิตมาเบิ่งมาแยง และอวยพรชัย ลูกจะขออัญเชิญเทวันดาทุกสานุทิศในอนันตาทั่วจังหวัด ฤกษาสารดำรงในอารูปภูมิภพมาโดน จึงสืบสานบารมีอยู่พ้นทอนที่พระพรหมยุวรญาติในอาการสวิมาน มณเฑียรทองน้อยและใหญ่ สันถิตนาทีแห่งนี้ อาณาเขตประเทศไทย อยู่บ้านไฮ่ทั่วถิ่นและทุ่งนา ในลุ่มผาและแม่น้ำ จืนยักษ์สารที่พระราหูผู้เป็นใหญ่ ท้าวศรีสุโธนาคราช ราชาผู้เกรียงไกรที่อ่านใสทุกเกาะแห่งตำบล จึงกราบอัญเชิญพ่อแก่ฤาษีมุนีนาคทั้ง 108 ผู้ประสาททรงตบะพระเสพสีคันว่าได้ฤกษ์ดี ที่อุดมขอบารมีท่านเป็นมหามงคลละเลิศ ให้เบิกชัยกองคันจืน